สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่วิดีโอช่วยสอน STAAD.Pro วี แปด ไอ นะครับ สำหรับตัวอย่างนี้นะครับจะนามานำเสนอนะครับ ตัว Toolbar นะครับ เครื่องมือ View นะครับ ในการที่ จะทำการดูมุมมองนะครับ อันดับที่หนึ่งนะครับ เราลองไปกดปุ่มนะครับตัว Display World Structure นะครับ ก็จะเกิดนะครับตัว Display World Structure ขึ้นมานะครับ สมมุติว่าผมทำการทำการ ตัว Rendering นะครับ แล้ว ตัว Display World Structure นะครับ จะ เป็นสีเทานะครับณที่นี้นะครับให้เราเลือกตัว World Structure ตัวนี้นะครับ ก็สามารถนะครับดูมุมมองได้นะครับ อันดับถัดไปนะครับ ให้เราทำการเลือกตัว Dynamic Zoom นะครับ เราก็สามารถคลิก Dynamic Zoom ดูได้นะครับ เป็นซูมหน้าต่างขึ้นมานะครับ ก็ลองมาดูนะฮะก็ตัวนี้เป็น Dynamic Zoom นะครับ ก็เราก็ทำการ ไปที่หน้าต่างนะครับ ตัว World Structure ตัวนี้นะครับ ก็กลับมานะครับ อันดับถัดไปนะครับ เราลองมาดูตัว Zoom Extend นะครับ Zoom Extend ก็คือจะเต็มหน้าจอนะครับ อย่างเช่นผมทำให้เล็กๆนะครับ ก็ ทำการกดปุ่ม Zoom Extend นะครับ หน้าจอก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ ตัว Model Structure นะครับ ก็จะเต็ม สัดส่วนของหน้าจอนะครับ ตัวนี้นะครับให้เราทำการปิดไปนะครับ ก็ ใช้คำสั่ง Zoom Extend นะครับ ตัวหน้าต่างที่กรอบสี่เหลี่ยมตัวนี้นะครับ เราก็จะหายไปนะครับ ถัดมานะครับซูมบวกนะครับ ก็คือ zoom in นะครับ การบวกไปเรื่อยๆนะครับ ซูมลบนะครับ อันนี้ซูมแบบเท่าตัวนะครับ สมมติว่าซูม หนึ่งนะครับ ก็หนึ่งหนึ่งก็คือ ไม่เกิดการซูมนะครับ หนึ่งจุดห้า นะครับ ก็จะเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สมมุติว่า ซูม สองเท่านะครับ ก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ สองเท่านะครับ ตัวนี้ก็ซูม previous นะครับ กลับไปมุมมองเดิมนะครับ ตัวนี้ซูมแบบหน้าต่างนะครับ เป็น Windows นะครับ ซึ่งเราก็จะง่ายขึ้นนะครับ สามารถดู Member นี้ให้ใกล้ชิดนะครับ กว้างขึ้นนะครับ การซูมนะครับ ส่วน pan นะครับ ก็สามารถคลิกและลากนะครับ เพื่อดู Member ต่างๆนะครับ หรือเราสามารถ ใช้เมาส์ขวานะครับ เมาส์ตรงกลางนะครับ คลิกค้างไว้นะครับ แล้วก็เลือกแผนดูได้เลยนะครับ ก็เป็นการง่ายนะครับ ซูมเข้าซูมออกก็สามารถใช้ตัวลูกล้อนะครับ เลื่อนเข้าเลื่อนออกได้นะครับ ก็เป็น ลูกเล่นตัวหนึ่งนะครับ ที่ง่ายขึ้นนะครับ ส่วนตัวแว่นขยายนะครับ เราจะไว้ดูนะครับ ข้อต่อจอยต่างๆนะครับ ว่าเราได้ต่อกัน เป็นต่อเชื่อมกันแน่ชัดไหมนะครับ ลองดูนะฮะ เอาไว้ดูขยายดู member ต่างๆนะครับ สมมติว่าผมกด Ctrl K นะครับ ก็จะได้เห็นจอยต่างๆเกิดขึ้นนะครับ ผมกด Ctrl Node นะครับ Ctrl N นะครับ ก็จะเห็น node ต่างๆนะครับ เกิดขึ้นนะครับ อ่าตัวกด Shift นะครับ Shift Shift N นะครับ ก็คือ node นะครับ Shift B นะครับ ก็ตัว Member นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมจะอ่าอ่าแสดงให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เบื้องต้นก็ตัวมุมมองก่อนนะครับ อีกอย่างนะครับก็คือตัว สาม ดี Rendering นะครับ ก็ Render View นะครับ ณ ที่นี้นะครับ ตัวเขียวๆนะครับ เป็นแปรนะครับ ซึ่งณที่นี้ผมยังไม่ได้ใส่ตัว property ให้กับ Member นะครับ ก็จะเกิดเป็นเส้นนะครับ เฉยๆนะครับ ส่วนตัว Member นี้ก็ให้เรียบร้อยนะครับ ก็เราก็กลับมาที่หน้าต่าง World Structure เหมือนเดิมนะครับ กดปุ่ม Display World Structure นะครับ ก็จะได้มุมมองนะครับ ซูม Dynamic นะครับ ก็ถัดมาแล้วก็เราดูเสร็จแล้วก็ปิดนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเป็น Drop Read ตัวนี้นะครับ เป็นเกี่ยวกับการเลือก load นะครับและทีนี้ผมยังไม่ได้ใส่ load นะครับ ลองลองดูแล้วกันนะฮะ load นะครับ ลองมาที่แท็บ load นะครับ ลองใส่ดูนะครับ ให้เรามาเลือกที่ทุกๆครั้งนะฮะที่เราทำการเพิ่ม load นะครับ เรามาที่ load case detail นะครับ รายละเอียดในการใส่ load case นะครับ เราก็ทำการกดปุ่ม add นะครับ และที่นี้นะฮะเราก็สมมุติว่าผมจะให้ load case ที่หนึ่งเป็น dead load นะครับ ดี แอล นะครับ dead load นะครับ ส่วนตัว none นี้ฮะตัว load type เราจะกำหนดหรือไม่ก็ได้นะครับ เป็นตัวระบุชนิด load นะครับที่ผมกำหนดเป็น none นะครับ ก็ add นะครับ สมมติว่าผมจะ ทำการกำหนด Safe Weight นะครับ Safe Weight Add เข้าไปนะครับ จะมีเครื่องหมายคำถามนะครับ นะครับ ตัวแดงๆนี้นะครับ แล้วก็การ assign นะครับ วัตถุนะครับ เขาถามว่าตอนนี้ ยัง มีคำเตือนนะครับว่า ยังไม่ได้ assign นะครับ Safe Weight ให้กับตัวโครงสร้างโมเดลนะครับ พึงระวังนะครับ ตอนทุกๆครั้งนะครับ ที่เรากำหนด Safe Weight นะครับ จะต้อง assign ให้กับ Member ทุกตัวนะครับ โดย assign to view นะครับ ซึ่งสะดวกและง่ายนะครับ อันดับถัดไปนะครับ ผมจะลองใส่ ตัว node load ดูนะครับ สมมติว่าในที่นี้นะครับ แกน global ผมนะครับ y นะครับ ทิศทางชี้ขึ้นนะครับ ผมก็ให้ fy ผมติดลบนะครับ สมมติว่าผมกำหนดให้ สามร้อย กิโลนะครับ สามร้อย กิโลนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ assign นะครับ ให้เราทำการเปลี่ยนมุมมองนะครับ เพื่อให้ง่ายในการเลือก นะฮะ อ่าแล้วหลังจากนั้นผมก็ทำการ อ่า ปิด node นะครับ โดย shift node นะครับ shift member นะครับ shift ตัว shift B นะครับ ให้แน่ใจว่าผมเลือกอ่า node cursor ไว้นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ผมจะ เลือก นะครับ node ทั้งหมดที่ผมจะทำการ assign ให้กับตัว truss นะครับ เลือกฮะกด Control ค้างไว้นะครับ แล้วเลือกตัว Radio Assign to Select Node ตัวนี้นะครับ เปลี่ยนมุมมองนะครับ เพื่อทำการ recheck นะครับ ให้ มั่นใจว่า load เราได้ลงตำแหน่งที่เรากำหนดนะครับ ชัดเจนนะครับ Assign นะครับ กด Yes นะครับ ก็จะได้ load นะครับ ที่เราต้องการนะครับ เราสามารถแสดง load ได้นะครับ โดยการคลิกขวานะครับ Label แล้วก็มาที่ตัว Label tab ตัวนี้นะครับ แล้วก็ติ๊ก เลือก ตัว load value ตัวนี้นะครับ หรือเราสามารถใช้คำสั่งลัดนะครับ Shift V นะครับ ลองดูนะครับ Shift V Shift V นะครับ Shift V นะครับ เป็นเมนูลัดนะครับ ในการโชว์ load นะครับ ค่าของ load Shift V ครั้งหนึ่งนะครับ เราจะเห็นว่าเมื่อเรากำหนด load เรียบร้อยนะครับ ตัว drop list ตัวนี้ก็จะเกิดขึ้นมานะครับ เป็น drop list ใช้งาน ถัดมานะครับ สมมุติว่าผมกำหนดเป็น load case primary เป็น live load นะครับ add นะครับ live load ในที่นี้สมมุติว่า ค่าของผมก็คือ อ่า ลบสองร้อยนะครับ ลบสองร้อยสมมุตินะครับ ก็ add code นะครับ โค้ดไปนะครับและที่นี้นะครับ ผมอยากจะ assign แบบ รวดเร็วนะครับ ผมก็สามารถมาที่ตัว Editor ตัวนี้นะครับ Stat Editor นะครับ ซึ่งง่ายในการแก้ไขนะครับ และการ assign load นะฮะ ก็ลอง เลื่อนดูนะครับ นะครับ load joint load นะครับ save weight load นะครับณตรงนี้นะครับ joint load นะครับ ให้เราทำการ เลือกนะครับ บรรทัดนี้นะฮะเป็น joint load นะครับ เลือกตัวนี้นะครับ เลือกตัวนี้นะครับ เลือกแค่นี้พอนะครับ แล้วก็เพราะว่าตัวข้างล่างมี joint load เรียบร้อยนะครับคำสั่ง คลิกขวานะครับ copy นะครับ ให้เรานำมาวาง ตรงบริเวณนี้นะครับ เมาส์นะครับ กด enter หนึ่งครั้งครับ กด control V นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเราก็ เปลี่ยนเป็น สองร้อยนะครับ ก็ กด ตัวส่วนตัว live load เราก็เรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะ ก็ค่า สองร้อย เราสามารถกำหนดค่าโหลด ตรงบริเวณนี้ได้เลยนะครับ โดยใช้คำสั่ง Stat Editor นะครับ ซึ่งจะง่ายในการกำกำหนดโหลดนะครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็เซฟแล้วก็กดปุ่ม close ไปนะครับ นะครับ ก็ลองมาดูนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็คือ Safe Load บวกกับตัว Dead Load นะครับ ส่วน Live Load นะครับ เห็นไหมฮะ Live Load ก็กำหนดให้อัตโนมัตินะครับ ซึ่ง เป็นข้อดีนะครับของตัวโปรแกรม STAAD Pro นะครับ เราสามารถแก้ไข เราสามารถใช้ตัว Stat Editor นะครับ ในการกำหนดโหลดให้อย่างรวดเร็วนะครับ นี่เป็นวิธีการที่ ค่อนข้างง่ายนะครับสำหรับตัวโปรแกรม STAAD Pro นะครับ ก็ อันดับถัดไปครับไอ้ตัวนี้นะครับก็เป็นปุ่มนะครับที่เราสามารถนะครับดูสอบถามว่าตอนนี้ structure เรานะครับมีจำนวน node เท่าไหร่นะครับ จำนวน member เท่าไหร่นะครับ member ของ beam นะครับ ส่วน plate ยังไม่มีนะฮะ surface ก็ยังไม่มีนะครับ ตัวนี้เราสามารถกดดูได้ข้อมูลต่างๆนะครับ ก็ ลองอแสดงแบบมุมมองสามมิติก็ได้นะครับ Label Structure นะครับ กดที่ Full Section นะครับ ก็เราก็จะได้ตัวเป็นในมุมมองอตัว Full Section นะครับ ก็ ขอจบการนำเสนอนะครับ เกี่ยวกับ เมนูตัวตัว Toolbar นะครับ Toolbar View นะครับ ก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ